มีแต่ไออินฟลูเอนเซอร์คนนี้มาบอกว่าผมเป็นกุ้ยเป็นอันธพาลยกพวกไป400 คน
จะบอกให้ และเขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไรต่างๆนะ เขามองว่าพวกคุณเป็นจิ๊กโก๋อันธพาลตอนเนี้ย
ชาวบ้านประชาชนแถวนั้นเขาออกมาขอบคุณผม
ตั้งแต่นัตเต้มาที่หมู่บ้านสินทวาเป็นไงบ้างจากนี้ออกมาเล่นได้แล้วเหรอ
แม่งต้องมาฟังพวกมึงเปิดเพลงเสียงดังแว้นรถมอเตอร์ไซค์สร้างความก่อกวนวุ่นวาย ให้กับคนไทยและให้กับคนเมงกะลาบาด้วยครับว่าหมู่บ้านสินธิวาธานีเนี่ย เขาทนกับเรื่องพวกนี้มากี่ปีแล้ว นะปี2 ปีเขาทนเรื่องนี้มานานมากแล้วอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าพวกโลกสวยโลกสวยหอคอยงาช้างฟังดีๆ นะคลิป นั่งอย่างเงี้ยนั่งอย่างนี้นะแล้วก็เอาคลิปคนอื่นมาแปะอย่างนี้ เอาวิดีโอคนอื่นมาแปะแล้วก็ชี้ อย่างนี้นะแล้วก็ให้คลิปเล่นไป แล้วก็มาพูดบอกว่าสิ่งที่พวกผมทำเนี่ย มันเป็นเหมือนอันธพาล
ประเทศเลยนะจะบอกให้ และเขาไม่ได้มองว่าคุณเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะไรต่างๆนะ เขามองว่าพวกคุณเป็นจิ๊กโก๋อันธพาลตอนเนี้ย นะ แล้วก็มองว่าบ้านเราอ่ะเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนไปแล้วตอนนี้นะเพราะคลิปพวกคุณที่มันหลุดนะคลิปหลุดนะ
มันเป็นเหมือนจิ๊กโก๋อันธพาลกุ้ย สถุน ตลาดล่างตลาดไหนก็ไม่รู้นะ แต่ผมอยากชี้แจงอย่างนี้ก่อนนะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมอยากชี้แจงอย่างนี้ก่อน ก่อนจะรายงานผมให้ผมชี้แจงก่อนนะ ผมอยากจะบอกว่า รู้ไหมครับว่าหมู่บ้านสินธิวาธานีเนี่ย เขาทนกับเรื่องพวกนี้มากี่ปีแล้ว นะปี2 ปีเขาทนเรื่องนี้มานานมากแล้วแล้วเขาก็ร้องมาผมก็ไม่ได้เข้าไปเขาก็ร้องมาผมก็ยังไม่ได้เข้าไปเพราะผมไม่มีเวลา จนมาวันนั้นอ่ะมันมีเหตุเกิดคือคนพม่าประมาณ3 คนขับมอเตอร์ไซค์ จะชนเกือบชนคนไทย เกือบชนคนไทย นะครับเกือบชนคนไทยแล้วก็กลางใส่คนไทย ตกกลางคืนขับมอเตอร์ไซค์เบิ้ลแว้น กลายเป็นเด็กแว้นในพื้นที่ไปเลย นะครับแล้วก็บ้วนน้ำหมากเต็ม เต็มถนน คือสถานที่แม่งเหม็นนะเอาง่ายๆอยู่แล้วเหม็นนะอยู่แล้วเหม็น เหม็นน้ำหมากสาธารณูปโภคไม่ดีอ่ะสาธารณสุขก็แย่ เขาก็เลยทนไม่ได้กันพอเขาทนไม่ได้กันเสร็จผมรู้ข่าวว่าจะ มีคนขับรถไล่ชนคนใดผมก็ลงพื้นที่เลย ผมลงพื้นที่เสร็จปั๊บ ผมขับรถมาจากน่านนะขับจากน่านมาอยุธยาเพื่อมาลงพื้นที่ช่วยเหลือพวกเขา ผมถามว่าผมทำอย่างนี้แล้วผมทำไปเพื่ออะไรใช่ไหม มันมีหน้าที่พลเมืองอยู่ หน้าที่พลเมืองมาตรา50 กับ 2คือเราต้องปกป้องและ พิทักษ์ไว้ซึ่งสมบัติของชาติ นะผมก็เลยบอกกับพี่น้องว่าอย่างนี้ ผมมาช่วยอ่ะด้วยความหวังดีปรารถนาดีและไม่มีผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้น เพราะว่าผมมาเห็นคนไทยเดือดร้อนผมก็เลยเข้าไปช่วยพี่น้องเมงกะลาบาที่น่ารักอ่ะบางคนอ่ะเขาก็เดือดร้อน เขาเดือดร้อนจริงๆนะน้องๆเมงกะลาบาที่ก็เป็นคนทำงานอ่ะ ที่มาทำงานเก็บเงินเข้าหอนอนอ่ะแม่งต้องมาฟังพวกมึงเปิดเพลงเสียงดังแว้นรถมอเตอร์ไซค์สร้างความก่อกวนวุ่นวาย ให้กับคนไทยและให้กับคนเมงกะลาบาด้วยให้กับคนพม่าด้วย ผมถึงบอกว่าวันนี้ผมไปทำเนี่ยไปแก้ปัญหา ถามว่ามันสำเร็จไหมคุณก็ไปดูเอาในบ้านฟ้าของผม นะชาวบ้านประชาชนแถวนั้นเขาออกมาขอบคุณผม มีแต่ไออินฟลูเอนเซอร์คนนี้มาบอกว่าผมเป็นกุ้ยเป็นอันธพาลยกพวกไป400คนบอกผมไม่ได้ยกพวกไป400คนผมไปกัน10 ถึง 20คนไม่เกิน20คน ที่ผมไปไม่เกิน20คน แต่สิ่งที่ผมเจอคืออะไรวะเจอมวลชนประชาชนคนอยุธยาที่เขาทนไม่ได้ พอประชาชนคนอยุธยาเขาทนไม่ได้เขาก็เข้ามารวมตัวพอเขาเข้ามารวมตัวรู้ไหมจุดพีคที่สุดคืออะไร ไอ้มนุษย์อินฟูคนนี้มันไปเอาคลิปคลิปหนึ่งที่พม่าแอบไลฟ์สดอ่ะ พม่าแอบไลฟ์สดอ่ะมันไม่รู้ แต่มันไปเอาคลิปคลิปหนึ่งที่กุ้งสปอเป็นคนลง มันไปเอาคลิปกุ้งสปอมาลง แล้วก็มีเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับถ้าใครฟังคลิปของมันแล้วคิดวิเคราะห์ดีๆนะคุณจะได้ยินเสียงคำว่าเฮ้ยพอพออย่าอย่า เสียงกูเนี่ยแหละครับที่เสียงกูหายตอนนี้คือเสียงกูกูห้าม และเสียงกูก็หายเนี่ย เสียงหายไข้จะแดก เพราะทำซีนอักเสบ กูนี่แหละครับห้ามไม่ให้มีปัญหาไม่ให้มีทะเลาะวิวาท และไม่เคยลงมือทำใครเลยห้ามอย่างเดียว นะ ผมถึงบอกว่า พอคนอยุธยาเขา ตุ๊บตับอ่ะคนอยุธยาเขาตุ๊บตับเขาจำมันได้ว่ามันอยู่หนึ่งในแก๊งคนที่ขับรถเกือบชนคนไทยมันอยู่ในแก๊งเขา เขาจำมันได้เสร็จปุ๊บเขาก็ตุ๊บตับมันไอ้พวกนี้มันฉลาด มันมาถ่ายไลฟ์สด หนึ่งในจุดประสงค์ของมันคือหนึ่งนะหนึ่งข้อที่หนึ่ง หนึ่งมันต้องการประจานเราอะนะว่าเฮ้ยกูอยู่ตรงนี้มึงก็ทำอะไรกูไม่ได้ และถ้ามันไม่โดนอ่ะมันก็ไม่มีมันก็ไปมีชื่อเสียงของมันว่าแม่งเขามาถ่ายคนไทยไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างนี้ส่วนเรื่องที่สองมันต้องการเป็นเหยื่อมันต้องการตกเป็นเหยื่อ มันต้องการตกเป็นเหยื่อเพื่อให้คนพม่า ที่โลกสวยที่ดูมุมเดียวอ่ะ คนพม่ามองว่าเอ้ยไอ้กลุ่มคนไทยแม่งอันธพาล เกเรใส่มันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องการเป็นเหยื่อ แล้วมันก็ทำอย่างนั้นจริงๆมันไปโพสต์ว่ามันปากแตกนู่นนี่นั่นอ่ะ ปากแตกอะอย่างน้อยถ้ากูไม่ดึงมึงไปอะมึงโดนอีก300-400คนรุมกระทืบอะ จะบอกให้ นะ300-400คนเขากระทืบมึงแน่ ผมถึงบอกไงพี่ลิโอสวัสดีฮะผมถึงบอกไง ว่าวันนี้นะวันนี้จริงๆแล้วจริงๆผมไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย และผมเป็นคนห้ามแต่ด้วยซ้ำและสิ่งที่ผมทำเนี่ยเกิดกระแสแรงกระเพื่อมจากเจ้าหน้าที่ภาครัฐลงตรวจขันตรวจจับแรงงานต่างด้าวที่แย่งอาชีพคนไทย ที่เข้ามาผิดกฎหมาย ผมถามว่าแม่งดีไหม แม่งดีไหม แม่งก็ดีเจ้าหน้าที่ตื่นตัวในการทำงานก็ดีแล้วไงคนที่เข้ามาถูกต้องเขาก็สบายใจด้วย ไอ้คนที่เข้ามาลักลอบเข้ามาก็ต้องหนีต้องหลบต้องซ่อน ต้องหนีไปออกจากพื้นที่ไปทีนี้หมู่บ้านสินทิวากลายเป็นหมู่บ้านที่น่าอยู่เลย ผมถามว่าดีไหม ดีไหมคนไทยชอบไหมชอบ คนพม่าที่เป็นคนน่ารักอ่ะคนดีๆอ่ะ พม่าที่เป็นคนดีๆอ่ะเขาก็ชอบเพราะไอ้พวกนี้มันกลาง มันกลางมันแย่งอาชีพคนไทยมันท้าทายคนไทย นะผมถึงวันนี้ผมไม่รู้หรอกว่าคุณจะรักผมไม่รักผมนะแต่ผมเชื่อว่าอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมทำเนี่ย ผมไม่ได้ใช้คำว่าผมรักชาติมาอ้างนะเว้ย ผมไม่ได้ใช้คำว่าผมรักชาติแล้วผมจะอ้างไม่ใช่ แต่สิ่งที่ผมทำมันมีคนร้องมันมีคนไทยที่เดือดร้อนเขาร้องมาผมถึงไป
สวัสดีค่ะ เต้อาชีวะและทีมงานไทยไม่ทน
ก็วันนี้ตั้งแต่นัตเต้มาที่หมู่บ้านสินทวาเป็นไงบ้างจากนี้ออกมาเล่นได้แล้วเหรอ
ออกมาเล่นได้แล้วค่ะ
แล้วรู้สึกเป็นไงตั้งแต่นัตเต้มา
ดีไม่มีพม่าเดินผ่าน
ดูดิซอยเราหมู่บ้านเงียบเลย ก็ เด็กๆได้เดิน ออกมาเล่นบอลเล่ได้นะบอลเล่ให้นัตเต้ดู ปกติไม่เห็นออกมาเลย นี่ ก็ ขอบคุณนัตเต้อีกที
ขอบคุณค่ะ
ผมไม่เสือก ผมไม่เสือก นะคือผมไม่เสือกที่จะไปโดยที่ไม่มีคนร้องเข้าใจยังเนี่ยมึงดูนะพี่น้องคนไทยดูนะ ส่วนมากนะคนที่ส่งของขวัญให้ผมเนี่ยเป็นคนพม่าทั้งนั้นเลย ส่วนมากเลยนะทำไมเขาถึงส่งให้ผมว่าเพราะเขาก็ไม่พอใจพวกมัน เขาไม่พอใจในตัวพวกมันน้องๆเมงกะลาบากดข้อจอข้อใจให้พี่เต้
นะคลิปหลุดนะ